สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่องแม่ครัว มื้อนี้ยังอยู่นาอยู่เด้อค่ะ เป็นแดดแอมแซม เมื่อคืนฝนตก จั่งว่าแม่ครัวฟ้าวออกมานา ย้านน้ำท่วมหอย <laughs> สิมายกบ่อหอยมื้อนี้ มายกบ่อหอยขึ้น บัดหาฝนตกกลางคืน หอยสิออกเบิด บ่แม่นหยังดอก <laughs> โอ้ ไต่เร็วอยู่เด้อพี่น้อง เห็นว่าเป็นหอยนี่ เคยปล่อยให้ไต่แล้ว โอ้ เร็วเร็วเร็ว ส่ำกันกับเต่านั่นล่ะพี่น้อง ออกมาบ่ทันก็สิออกเบิดคือกัน สิว่าหอยไต่บ่เร็ว ห่วย กระต่ายว่ากระต่ายไปเร็วก็แพ้เต่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวแพ็คบักหอย ว่าสิไปส่งพี่น้องเอฟซี ผ่านไป อันถืกมื้อวันหยุดพะนะ ไปฮอดไปรษณีย์แล้วหยุดพะนะ โอ้ย เอาผู้รอหอย มื้ออื่นเด้อจั่งสิไปใหม่พี่น้อง <laughs> เอฟซีผู้รอหอย เมื่อวานแม่ครัวเก็บไข่หอย เห็นบ่พี่น้อง ไข่หอย อันนี้ประมาณ โอ้ สิเกือบโลอยู่เด้พี่น้อง สิเกือบโลอยู่เด้นี่ ขีดละ 3,000 โอ้ ขีดละ 300 โอ้ ขีดหนึ่งออกมาจักพันโตละพี่น้อง จักหมื่นโตละเหรอ เอฟซีทางอันบุรีรัมย์แฮ่งว่า เอ้ย แม่ครัวไข่หอยข่อยแตกเป็นลูกน้อยอากลากอยู่ ข่อยดีใจไข่หอยข่อยเป็นลูกแล้วว่าซั่น เพิ่นซื้อแม่มันไป ซื้อแม่มันไปละบัดเพิ่นเอาไปละบัดนี้ เพิ่นบ่เก็บไข่มัน เพิ่นว่าให้มันตกลงหั่นล่ะ เออ มันก็บ่แออัดดอก เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อไปบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเห็นไข่หอยเป็นลูกน้อยแล้วเพิ่นดีใจหลาย เพิ่นโทรมารายงานแม่ครัวมื้อเช้านี่เนาะค่ะ เอ้า หลายคนอยากได้ หลายคนถามหา หลายคนถามถึง สูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพ ตลอดชีพเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เด้อ ไม่เข้าบนก็อยู่ล่าง เข้าบนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ทีนี้หล่อนทำไมถึงลงล่าง สูตรนี้ใช้ได้ตลอดชีพ บาดนี้มื้อนี้แม่ครัวสิมาแจ้งข่าวหรือว่าอธิบายเนาะ แจ้งข่าวหรือว่าสิมาอธิบาย ระหว่างข้อมูล เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวได้โอกาสดีได้คุยกับที่ปรึกษา เพิ่นว่าเอาข้อมูลตัวนี้ไปลงให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งจักหน่อยแหน่ เพราะว่าแม่ครัวได้คุยกันกับที่ปรึกษาแม่ครัวแล้วว่า คันเอฟซีเพิ่นบ่เห็นข้อมูลที่ผ่านมา เพิ่นก็อาจจะบ่เชื่อเฮา แต่ว่าก็งวดที่ผ่านมาน่ะก็หลุดอีหลี แต่งวดก่อนแม่ครัวก็ฟัน 8558 ให้พี่น้องเอฟซีอยู่ในกลุ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันที่ว่าล่างนี่ 72 82 71 81 นั่นแม่ครัวมักเป็นส่วนตัว แต่ว่าข้อมูลที่ปรึกษาของแม่ครัวนี่ สิเพิ่นจะให้ตัวนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะให้ตัวนี้เด้อ บาดที่นี่ ก่อนสิไปเบิ่งสูตรตลอดชีพพี่น้อง มาเปรียบเทียบเบิ่งว่า ข้อมูลที่ปรึกษาของแม่ครัวนี่เป็นหยังเพิ่นจังกล้าให้ 81 91 89 งวดที่ผ่านมา เป็นตัวเลขตัวเดียวกันบ่พี่น้อง เป็นตัวเลขตัวเดียวกันบ่ ซุ่มเบิ่งใกล้ๆ บายเบิ่งคักๆ นี่ งวดที่ผ่านมา มันเป็นข้อมูลที่ 918 แล้วก็ 898 เพิ่นก็เลยฟันมาสองตัวคือ 89 กับ 81 แล้วงวดที่ผ่านมาเป็นจังใด แม่นแล้วแม่ครัวเขียนเอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้โตใหญ่ๆ แม่ครัวสิแชร์ให้เบิ่ง นี่คือข้อมูลที่ปรึกษาของแม่ครัวเด้อ เป็นหยังถึงมั่นใจเลขตัวนี้ เป็นหยัง อันเลขล่างบ่เกี่ยวเนาะ แม่ครัวเว้ามื้อนั้นเป็นมักส่วนตัวของแม่ครัวซื่อๆ เลขล่าง อันนี้เป็นที่ข้อมูลที่ปรึกษาบนของแม่ครัว เห็นบ่ จะมีเลข 891 ตัวรองก็คือ 61 ที่ผ่านมา เอาเริ่มตั้งแต่ปี 68 เดี๋ยวแม่ครัวสิแชร์ให้เบิ่ง อาบฟังซะก่อน ฟังให้จบซะก่อนพี่น้อง จังสิให้ไปเบิ่งสูตรตลอดชีพ เดี๋ยวงวดนี้แม่ครัวสิเอาออกแล้วก็สิไปส่งในกลุ่ม ไผอยากเข้าเบิ่งเร็ว ในกลุ่มของแม่ครัว จะมีข้อมูลตัวนี้ลงทุกกลุ่ม วันที่ 2 พฤษภาคม เลขสามตัวสิมีสองชุด เลขสองตัวสิมีสองชุด วันที่ 2 พฤษภาคม 68 เพิ่นเด่นมาชุดแรกคือ 2021 เด่นมาชุดที่สองคือ 209 เลขออก 09 กับ 51 ที่วงกลม เบิ่งตัวเลขที่วงกลมเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้า บาดนี้มางวด 16 พฤษภาคม 68 เลขออก 377 กับอีหยังล่ะ เลขล่าง เดี๋ยวแม่ครัวเบิ่งก่อน 3715 โอ้ พี่ สถิติตัวพี่จังสิมี 377 เลขล่างออก 50 พี่น้อง 377 นี่ งวดวันที่ 1 พฤษภาคมนี่ เลขออก 377 เลขล่างออก 50 ผิด เห็นบ่ ตีกาไว้นั่น เห็นบ่พี่น้อง แม่ครัวจะบ่ลงให้พี่น้องเอฟซีที่ข้อมูล แต่ว่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่า เปลี่ยนที่ปรึกษาซะแม่ครัวว่าซั่น แม่ครัวก็เลยออกมาแฉตัวเลขของที่ปรึกษาของแม่ครัว เปลี่ยนบ่ทันได้พี่น้อง แม่ครัวเปลี่ยนบ่ทันได้ ข้อมูลตัวนี้มีแท้ มีให้เห็น เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง แต่ว่าแม่ครัวบ่ให้เบิ่งตัวจริง แม่ครัวสิให้เบิ่งตัวที่แม่ครัวเขียนออกมา แล้วก็สิให้เบิ่งตัวจริงจูแวบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ งวด 277 กะเข้าตรงๆ งวด 894 กะเข้าตรง เพิ่นจะมีบนให้สองคู่ มีล่างให้สองคู่ งวดที่ผ่านมา 918 898 ถือว่าผิด เพราะว่าบ่แม่น 388 เข้ามาทุกงวดนี่คือเข้าตรง เห็นบ่พี่น้อง คิดว่าตัวเลขที่ว่า 918 นี่จะมา เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นวิเคราะห์ได้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา ถือว่าผิด ผิดหยังติ บ่มี 388 สังเกตงวดที่ผ่านมาจะเข้าตรงสามตัวทุกงวด เห็นบ่พี่น้อง สิบ่มีตัวโต๊ด แล้วก็สิบ่มีตัวกลับ พี่น้องสังเกตเด้อ งวดที่ผ่านมาเป็นหยังเพิ่นจังให้ 98 91 81 เพิ่นคิดว่าเลขสิเข้าตัวนี้ บ่คิดว่ามันสิมา 388 ทั้งๆ ที่ 8 นี่ติดเบิด นี่ถือว่าผิด ข้อมูลของที่ปรึกษาของแม่ครัว งวดที่ผ่านมาแม่ครัวให้ 85 บน มาออกล่าง เห็นบ่พี่น้อง คิดว่า 885 เพราะว่าของแม่ครัวนี่เข้า 5 เพิ่นวิเคราะห์ออกมาว่าแม่นเลขเพิ่นจะเข้า 8 มันบ่แม่น แม่ครัวให้บนมาออกล่างงวด 277 หลายคนสิจำได้ หลายคนที่อยู่ในกลุ่มแม่ครัวสิฮู้จัก ข้อมูลนี้มีจริงไหม เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งเด้อบัดเด้อ บ่แม่นว่าเจ้ามาเขียนเอาบ่แม่ครัว แม่ครัวสิให้เบิ่ง เดี๋ยว ข้อมูลนี้มีจริงไหม มีจริงบ่พี่น้อง ข้อมูลนี่ มีจริงไหม โมเมเอาบ่เจ้าแม่ครัว ไปเอาตัวเลขที่ออกแล้วนี่จังมาเว้าบ่ ข้อมูลนี้มีจริงไหม ตัวเลขที่ผ่านมาแม่ครัวขอเป็นความลับ งวดที่จะถึงนี้ แม่ครัวขอเป็นความลับไว้ก่อน ผู้ใดอยากได้ อยากติดตามข้อมูลนี่ แอดไลน์กันเข้ามา โทรกันเข้ามาได้ เจ้าโมเมเอาเองบ่แม่ครัว แม่ครัวบ่เคยโมเมตัวเลขค่ะพี่น้อง ถ้าไม่มีจริง แม่ครัวสิบ่เว้าออกมา คือจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สิติดตามข้อมูลนี่นำแม่ครัวบ่ กะรอ กะรอเด้อพี่น้องเด้อ ข้อมูลนี้มีจริง ที่แม่ครัวเฮ็ดให้เบิ่งนั่นล่ะ ตัวเลขรอบนี้แม่ครัวขอปิดเป็นความลับไว้ก่อน เนาะ ขอให้วิเคราะห์เบิ่งก่อนว่าตัวเลขของที่ปรึกษาของแม่ครัวนี้ จะเป็นยังไง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งสูตร สูตรใช้ตลอดชีพ อ่ะ บาดนี้พี่น้อง ข้อมูลที่ปรึกษาของแม่ครัว มีจริง มีจริง มีให้เห็นแท้ บาดที่นี่ ข้อมูลที่ปรึกษาของแม่ครัวนี่ มีจริงละบาดนี้แม่ครัวสิลงมื้อใด แต่ว่า ตัวเลขที่ปรึกษาของแม่ครัว อยู่ที่ในกลุ่มของแม่ครัว ถ้าใครอยากจะเข้าดูข้อมูลตัวนี้ แม่ครัวจะวางในกลุ่ม ผู้ใดอยู่ในกลุ่มแม่ครัวก็คือได้ตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้อยู่ในกลุ่มแม่ครัวก็อาจจะเอาออกมาเว้า หรือว่าก็ต้องรอการปรึกษาเบิ่งกับที่ปรึกษาของแม่ครัวอีกครั้งหนึ่ง ว่าเอฟซีเพิ่นอยากได้บ่ หรือเพิ่นผิดหวังงวดที่ผ่านมาแล้ว เพิ่นบ่อยากตามบ่ จุดนี้ ปฏิว่าที่ปรึกษาของแม่ครัวบางคนก็ว่าเปลี่ยนใหม่ซะแม่ครัวแน่ มันก็มี แม่ครัวก็มีเหตุผลของแม่ครัวอยู่ คือว่าตัวเลขก็ถือว่าแน่นอน แต่ว่าเราจับตัวผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ บาดนี้ มาเบิ่งสูตรนี้ใช้ตลอดชีพ บางคนก็ถามกันเข้ามาหลายว่า อยากได้เด้สูตรนี่ แบ่งปันแหน่แม่ครัว อยากไปใส่ส่วนตัว ขอร้องเถอะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งช่องแม่ครัว แม่ครัวให้เห็นทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวมีลงให้เห็นทุกงวด รอบนี้มาแล้ว ฝนก็กำลังสิตกพี่น้อง มาแล้วสูตรนี้ 369 692 เข้า 2 692 เข้า 6 369 ผิดแต้มเดียวพี่น้อง ผิดแต้มเดียว สูตรใช้ตลอดชีพจะเดินต่อหรือไม่ รอเบิ่งวันที่ 16 เดือน 5 68 รอลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ครัวกะถ้ารอเบิ่งคอมเมนต์ว่าจะมีคนอยากตามไหม ตัวเลขที่ปรึกษาของแม่ครัว แม่ครัวก็อยากรอเบิ่งคอมเมนต์คือกันว่าสิเป็นจังได เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ให้พี่น้องโชคดี เดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ